ให้เน้นๆปู่ให้
ตัว
นะ
เน้น
อย่าเอาหลายตัวเอาพูด
ๆปู่
ถ้าเวลาให้ก็อย่าเอาหลายตัว
ครับ
ครับ
ก็ให้สองตัวเน้นๆก็ให้สองตัวเน้น
ครับ
เน้น
ๆ
ครับ
ให้ตัวไหนก็เน้นตัวนั้นให้ตัวไหนก็เน้นตัวนั้นแค่นั้นเองก็ไม่ต้องไป
ไอ้ที่
ให้เป็น10ตัวหรอก
ไว้นะครับคุณผู้ชมนะครับคือเลข 300
นี่ครับ ให้อาจารย์นี่ครับ อ๋อเหลือแค่นี้หมด
หรือว่า
เหลือแค่นั้น
ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมคนสุรินทร์ทีวีครับวันนี้ผมมา
0330
หานะครับหาปู่คำแสนนะครับ ปู่คำแสนวันนี้ จะเอาเลขขันน้ำมนต์นะครับคุณผู้ชมนะครับเลขขันน้ำมนต์นะครับเลขขันน้ำมนต์ปู่คำแสนนี้ให้แม่นมากๆนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมนะครับตามผมมาเลยนะครับว่าปู่คำแสนจะให้เลข ขันน้ำมนต์เลขตัวไหนนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ ไปเรา
ให้เน้นๆปู่ให้
ตัว
นะ
เน้น
อย่าเอาหลายตัวเอาพูด
ๆปู่
ถ้าเวลาให้ก็อย่าเอาหลายตัว
ครับ
ครับ
ก็ให้สองตัวเน้นๆ
เน้น
ครับ
ให้ตัวไหนก็เน้นตัวนั้นแค่นั้นเองก็ไม่ต้องไป
ไอ้ที่
ให้เป็น10ตัวหรอก
เลขที่เกลื่อนที่จุดธูปจุดอะไรก็คือลูกศิษย์ขอใช่ไหมเนี่ยอาจารย์
ลูกศิษย์ขอให้อะไรนะ
บางทีเราทำแบบนี้มันก็ดีไปอย่างหนึ่งนะเจ้าจะได้หลง
หานอยลาว
อืม <laughs> ยากกัน
หาตัวอัน หาตัวอันไม่เจอ
มันเสี่ยงอย่าง
ตอนนี้ไม่หลงแล้วแหละ
เจ้าจะได้ไม่อั้นวะเจ้าจะได้ไม่อั้น
ตรงนี้ไม่หลงแล้วแหละตอนนี้น่าจะเน้นแล้ว
เน้นแล้วเออมันใกล้แล้ว
ถ้าจะให้14ก็14ไปเลยใช่ไหมน้อง
จ่าย14ก็14ไปเลย
อ่า
03ก็03 ไปเลย
03 ไปเลยอ๋อ
ก็จะให้เน้นๆอย่างนี้ จะไม่ให้เกลื่อนอ่ะพอละถ้ามันจะถูกมันก็ถูกแค่นี้แหละ
ครับ
ครับ
ถ้ามันจะถูกก็ถูกถ้ามันผิดก็งวดหน้าเอาใหม่
มันก็ผิด มันผิดมันก็ผิดแค่แสงสอง
วันหน้าก็เอาใหม่ครับ
ครับ
ตัวมันได้ผิด 10 20 ตัวใช่
นั่นแหละผิดแล้วก็งวดหน้า
นั่นแหละ
ไหมล่ะ
ครับ
ก็เอาใหม่
เออ 10
ครับ
งวดหน้าเอา
20 ตัวผิดก็มี
มี
เออมีเออ
สวัสดีครับผม
เปลืองเงินเปลืองทองเขาก็เลยชาวบ้านด้วยเออ
ครับ
ยังหมด40 บาท
ครับ
ถูกไหมล่ะ
อืม
ครับ
ถ้า10ตัวมันเป็นร้อยเพราะฉะนั้น เน้นตัวนั้นก็ตัวนั้นแหละ ให้ตัวนั้นก็ตัวนั้นแหละ
อืม
ให้ไม่เยอะให้ไม่เยอะ
ไม่ต้องไปอะไรเยอะ ไม่ต้องไปอะไรเยอะ
ถ้ามันจะถูกก็จะถูกเองครับ
มันถูกก็ถูกเองแหละ
ครับ
ให้
ให้ไปเยอะมันจะเกลื่อนมันจะน่าเบื่อ
ครับ
นั้นก็ ให้ แค่นั้นเอาแค่นั้นจบแค่นั้น
ครับ
<laughs>
สวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะครับคนสุรินทร์ทีวีครับวันนี้ผม
อาจารย์เสียง ปู่
มา
องค์เจ้ากระดำ
เอาเลขปู่ องค์เจ้ากาดำนะครับเป็นเลข นี่นะครับเลขที่จุดไว้นะครับคุณผู้ชมนะครับคือเลข 300
นี่ครับ ให้อาจารย์นี่ครับ อ๋อเหลือแค่นี้หมด
หรือว่า
เหลือแค่นั้นอ๋อครับเหลือแค่นี้ครับคุณผู้ชมนะเดี๋ยวแอดจะ
0330นะครับเป็นตัวเลขที่ ปู่เจ้ากาดำให้นะครับสำหรับตัวเลขเลขนี้นะครับคุณผู้ชมนะฮะ
แบ่งให้นะครับ ส่งให้นะ
นี่ครับ เลของค์ปู่เจ้ากาดำนะครับอยู่ที่องค์ปู่คำแสนนะครับเป็นคนจุดนะครับคุณผู้ชมนะฮะนี่นะครับ
เด็กจุดเมื่อคืนเนี่ย
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้ปู่คำแสนนะครับ จะตัดหญ้าแล้ว โอ้ ยังไงปู่สตาร์ทยากเลยบ่
ติดไหมนี่
ติดไหมติดหรือไม่ติดเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
แต่ติดน้ำมันมีไหม น้ำมันมีไหม
น้ำมันมีนิดนึง
เราลองมาลุ้นกันว่าจะติดหรือไม่ติด โอ้โหติดจริงด้วย
แน่นอน
สุดยอดสุดยอด
ดู
ดูวิธีการตัดหญ้าอ้าว
อ้าว
ดับ
น้ำมันหมดทีเลย
น้ำมันเหมือนบ่
ครับ
เพราะน้ำมันแห้งตัว
น้ำมันแห้ง
น้ำมันแห้ง
นี่น้ำมันเนี่ย หมดที่ยังโอ้ยเหลือเยอะอยู่ เหลืออยู่
เครื่องยังเย็นอยู่
นี่
เข้ามาแล้ว
เอาสวิตช์ลง ครับ
อ่ะมาลุ้นกันว่าจะติดหรือไม่ติด โอ้เร่งเร่งเร่งละ
น้ำมันเหมือนหรือมั้งนี่
น้ำมันเหลือน้อยแรงอะครับ
เติมมันเพิ่ม
เร่งดิเร่ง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 
เดี๋ยวมันยังท่วมอยู่
อ๋อน้ำมันมันเหมือนจะไปไม่รอด
มันหมดแล้ว
นอนเมื่อน้ำมันเมื่อ
น้ำมันหมด
บ่นะ
เหลือนิดเดียว
เหลือ
มันไม่ถึงแล้ว
นิดนึงก็เลยไม่ติด
กดเอา
เติมไหมปู่เติมก่อนไหม
อันนี้ผมเป็นน้ำมันเลยนี่
อันนี้อะไรเนี่ย
น้ำแดงนี่
อันนี้ไม่ใช่น้ำมันหมดนี่
มันเป็นอย่างมันยัง
น้ำมันมันแห้ง
แม่น
ไปดูดกับมอเตอร์ไซค์ไฟมาหน่อย
สร้างเอาไป
ขึ้นขึ้นชกครับงั้นแหละ
อ่ะ โอ้ ตัดหญ้า เดี๋ยวผมจะไปให้วัวด้วย อันตราย
โอ้เดี๋ยวเข้าข้างหน้าก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้เติมน้ำมันก่อน
เติมน้ำมันก่อนนี่น้ำมัน
ติดไม่ติด ติดไม่ติด
น้ำมันเหมือด
น้ำมันเบิดครับมื้อนี้น้ำมันเบิดแล้วเดี๋ยวไปหาน้ำมันก่อน เดี๋ยวไปเอาน้ำมันก่อน
เดี๋ยวเอาน้ำมันก่อน
ครับเขา นี่ดูอ่ะยันเนี่ยของ
หลวงปู่สวง
ปู่สวง วาวใหญ่ เคยปล่อยไหมเนี่ยวาวนี่ไม่น่าจะเคยนะ เนาะเพิ่งทำเสร็จ
วันนี้ปู่ทำอะไรบ้างนะคะปู่เข้ากรรมอย่างนี้
ปู่จะทำพิธีจำศีล3
จำศีล
วันไม่พูดกับใคร
ปู่จะเข้ากรรม
แล้วข้าวก็
ไม่ได้ฉัน
ไม่ฉันเลย
ไม่ฉันเลย3 วัน อ่า อยู่งั้นแหละ
อาจารย์อุไม่พูดไม่จาไม่รับประทาน
ครับ
ไม่พูดอาจารย์
อาหาร
ครับผม
แล้วก็จะจำศีล
จำศีลอยู่นี้3 วันครับ
ใครมาก็จะไม่พูดด้วยเลย
ไม่พูดด้วยครับ
อ๋อ
วิธีปฏิบัติของท่าน
อืมครับ
ครับ
วันนี้ก็มีอะไรบ้างเนาะในการทำพิธีของท่าน
มีเยอะมีผลหมากรากไม้เยอะแยะหลายอย่างครับ
เนาะเดี๋ยวรอชมตอน
รอชมตอนต่อไปเพราะว่าจะเอาลูกศิษย์มาเล่นซอหรือเล่นอะไรให้เขาดูคอยดูก่อน
อ๋
อ๋อ
ครับนั่นแหละ
อ
โทรตามแล้ว
ก็ได้
เดี๋ยวอีกเดี๋ยวรอ
ก็จะมีเลขขันน้ำมนต์ด้วยไหม
มีเลขขันน้ำมนต์ด้วย
อืม
วันนี้ให้ทุกอย่างเลย
ทำก่อนให้ทุกทำขันน้ำมนต์ก่อนที่จะเข้าพรรษาครับ
อืม
เพราะว่าหลังจากนี้3 วันก่อนเข้าพรรษาไอ้หลังนี้แกก็มาดูใกล้ๆวันหวยออกแกจะให้ตัวหนึ่งดูหรือยังไงไม่รู้นะ
อืม
เพื่อจะได้เลขเปลี่ยนแต่แกคงว่าไม่เปลี่ยนนะ
อืม
อืมคงไม่เปลี่ยน
แกเน้นไปเลย 03
ค่ะ
03กับ
กับ14บนครับ
ถ้า3ตัว
3ตัวกับ614กับ803
ครับ
ค่ะ
แต่ลองซื้อลอตเตอรี่เลย
จานอุซื้อหมดเท่าไหร่แล้ว
ผมซื้อมาประมาณกับ30 ใบแล้วครับ
30 ใบ
30 บาท
<laughs> เดี๋ยวผมจะมาอีกเขาสั่งไว้อยู่เขาสั่งให้ผมอยู่
ปูก็ได้เป็นร้อย
ปู่ประมาณ 200 200 ใบอ่ะ
200 ใบ อ๋อ
อ๋อ
วันนั้นไปซื้อให้ปู่54 ใบจากสีขอ
อืม
อืม
เพราะปู่ไปเอาอยู่สังขะก็ได้เยอะครับ
อืม
ผมหาไม่เจอเลย03โบเชตก็ไม่มีเลย
หาไม่มีครับ
ที่ไหนอ่ะ
ปูเหมาหมดแล้ว
ปู่เหมาหมดนี่ผมว่า บอกปู่ว่าขออีกสัก5,000แล้วจะเข้าไปสีขอ
อืม
ไปหาซื้อเอาสีขอให้หมด
อืม
แล้วเราจะได้ทำคลิปกันไง
จ้ะ
อืม
เพราะว่าเดินถ่ายในตลาดนี่
อ๋อ
อืม
ขนาดเอา54 ใบคนยังหือหา <laughs> ตกใจครับ
เขาตกใจเลยซื้อเยอะแท้
เยอะแท้เอาเลขมาแต่ไหนเขาจะว่าอีก
ครับ
รางวัลที่หนึ่งมาจากกองฉลากแน่นอนเขาสิว่าอยู่นะ
กองฉลากนั่นนะ
เนาะ
ครับ
จานอุมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับวันนี้
ผมก็เต็มร้อยเหมือนกัน
เต็มร้อยเหมือนกัน
งวดที่แล้วก็ได้กับท่านนั่นแหละ70
อ่า
แต่เขียนเอาปากกากับผมไปเขียนในที่ตรงไอ้โครงหลังคา570กับ25เลย
อืม
แกว่าเน้น25 70แกก็ชอบ0มาแน่นอน วันนี้แกก็บอกว่า0มาแน่นอน แต่ก่อนแกบอกว่า0อยู่ข้างหลังอันนี้แกว่า0อยู่ข้างหน้า
อืม
ก็เป็น03ครับ
ก็เป็น03
03
ครับ
อ่ะ
หรือใครชอบศูนย์อะไรก็ใส่ไป
ใส่ไปครับ0มาแน่นอนแกบอก
ใส่ไป
โอเคโอเค
แต่ท่านเลือกให้แล้ว03เนาะ
03ครับ
อ่าจานลูกก็คิดว่า 03ไหม
03กับ 14
ครับผมชอบ03 14เป็นตัวบนครับเลขบน
ขอบน
อ่า
ครับ
คือเจ็ด
อ่ะขอบคุณอาจารย์อุหลาย
ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
603 726
ไม่มีแปดจะเอาหก
ไม่มี
เอาแต่
603
เอาแต่สองตัวนะ
เน้นสองตัวข้างหลัง
นะ
สัมภาษณ์เขาได้นะ
เกิดได้รางวัลที่หนึ่งเสียจะใดนี่เจ้าสิ
เขาถูกนะวันก่อนเขาถูกถามเขาเลย
แบ่งให้แน่นี่เจ้าสิแบ่งให้แน่สิบ่แบ่งหมู่ข่อยติ
โอ้ยให้มันได้ก่อนพี่แบงค์แน่นอนไม่ลืม
ไม่ลืมเด้ออย่าลืมกันเด้อถ้าได้รางวัลที่หนึ่งนี่เดี๋ยว
จ้ะ ให้จะได้รางวัลที่หนึ่งนะพี่
ส่องไว้ก่อนส่องไว้ก่อน7อะไรนี่เดี๋ยวก่อนนะ76โอ้ยไม่ใช่
726
726603
เพื่อได้รางวัลที่หนึ่ง6 ล้านขึ้นมาทำยังไงล่ะ
726603เนาะ
จ้ะ
แบ่งอาจารย์อู้หน่อยสัก10 บาท
โอ้ยไม่ลืมค่ะให้แต่ว่าถูกให้แต่ว่าถูกจริงๆค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณหลายขอบคุณหลาย
จ้ะ
เพื่อได้รางวัลที่หนึ่ง
จ้ะสาธุสมพรปากค่ะ
สาธุสาธุสมพรปาก
จ้ะ
งวดที่แล้วนี่ได้เลขมาจากไหนที่ว่าอะไรนะ771เหรอ
70ค่ะ
70 ได้มาจากไหน
ค่ะ ได้จากเอ่ยได้เนาะพี่เนาะ
ได้
ได้จากวัดเรือล่มค่ะ
จากวัดเรือล่ม
จากพอดีตัวเลขก็ตรงกับปู่ให้พอดีเลยก็เลยจัดเต็มเลย
จัดเต็มเลย
จ้ะ
ได้กี่ใบได้กี่ใบ
พอดีได้นิดๆหน่อยๆค่ะพี่
อ๋อนิดหน่อย
จะได้อยู่ค่ะจะได้
ได้ไม่เยอะพอหอมปากหอมคอ
จ้ะพอแบบว่าซื้อตอนเช้าไปลุ้นตอนเย็นค่ะพี่
<laughs> อ๋อ
<laughs> พอได้ตื่นเต้นนิดๆหน่อยๆก็ถือ
อ๋ออ๋ออ๋อพอดีเลข70มันมาตรงกับอันนี้ด้วยเนาะ
จ้ะ
ของปู่ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ของปู่คำแสนด้วยเออ
ใช่ค่ะ
เลขปู่คำแสนแกให้2ตัวใช่บ่เมื่อเที่ยวที่แล้วใช่ไหม
งวดที่ผ่านมาปู่ให้104กับ07เอ้ย70
70
จ้ะ
104กับ70
จ้ะปู่เน้น 70กับ 04
อ๋อ อ๋อก็เข้าเลยเนาะเต็ม
จ้ะก็เข้าเต็มๆเลยค่ะ
ก็ไม่รู้ปู่ไป
ๆงวดนี้ปู่ก็จะ
พิธีครับ
ให้อีกแล้วแหละเลขขันน้ำมนต์เดี๋ยวเรารอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ
จ้ะ
จะเอาไปทำพิธี
รอลุ้นกันตอนช่วงบ่ายๆนี่แหละ
เข้ากรรมครับ
จ้ะ
ไม่ยอมพูดจากับใคร
โอเค โอเค
ฝากช่องด้วยนะคะนุช Channel ค่ะ
นุช Channel ทั้งผุนเด
จ้ะ
วันนี้ Channel ค่ะฝากส่งน้ำเด้อจ้า
มานี่ Channel ฝากช่องน้ำครับผมครับ
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะค
จ้า
เออนี่มันมี
ะ
จ้าจ้า
channel บอกโอ้นี่แหละโอ้สมพ่อเขา
อ่ะโอเคขอบคุณหลายจ้า
จ้า
บุรีรัมย์มา
สวัสดีจ้า น้ำมนต์ครับ
อย่าไป มันจะหลายตัวเนาะ
เดี๋ยวก่อน
73
ทางนี้
ท่าน
ครับชมนะครับมีเดอร์นะครับเลข
อืม
ขันน้ำมนต์พระปูกำลังเขียนอยู่นะ
นี่นะอืม
ได้แค่นี้เนาะ
ครับ
โอเค
735 80แล้วก็03
735 803ปูลองถือหน่อย
โอ้ยถืออีกแล้ว
ถือแล้วปูถือ
ถืออีกแล้ว
มันจะดังมั
แล้ว
<laughs> มันจะดัง
นจะไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะ
ปู่ว่ามันจะดัง
เออก็ถ่ายไปแค่นั้นแหละ
อ่ะโอเคอ่ะโอเคเอาตัวนี้แหละ
เดี๋ยว
เออ
โทษ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ